สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มานอนบ้านหมู่ตั้งแต่มื้อวานนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะอากาศดีดีแต่มื้อเช้านี่หมอกเต็มเลยค่ะพี่น้อง หมอกเต็ม หมอกลงอย่างหนักเลยนะคะ นี่นะ บรรยากาศโอ้งามหลายเพิ่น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 เอาหลังคาออกนะคะมาบ้านหมู่ นะคะหมอกลงมื้อเช้าบอกลงแบบหนามากอะเออบ่เห็นถนนเห็นบ่สีขาวๆนี่หมอกนะหมอกนะจ๊ะ นี่มันจางแล้วเนี่ยสวยมากเลยวิวน่ะทุกคน สวยมากเลยจ้า สวยมากเลย ขาวๆที่มันขาวๆที่มันโผล่ขึ้นมาคือหมอกเด้อจ้ะ นี่นะคะ อันอันนี้เรือนะคะอันนี้น่าจะเป็นเรือประมงนะคะ อันนี้ปลาแซลมอนเด้อเขาเจ้าเลี้ยงปลาแซลมอนนี่ปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวสิพาไปลักเอามื้อแลงพี่น้องบ่ได้ลักดอกยืม นะคะ ยืม ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนี่แหละค่ะ เอาบรรยากาศมาให้ดูให้ชมกันว่าบรรยากาศมันดีมากเลย โอเคนะคะเดี๋ยวประมาณสัก สี่ห้าห้าโมงนะคะเดี๋ยวออกมามาเบิ่งอีกรอบนึงมันจะงามมากๆเลยนะคะสำหรับ เห็นบ่ปลาเด่นแนวแนวแนวอยู่ค่ะนี่เห็นบ่สายหมอกเขาเรียกสายหมอกนะคะ สวยมากๆเลยโอเคค่ะเดี๋ยวเราตอนห้าโมงเนี่ยเดี๋ยวตี๋มายสิพาออกมาเบิ่งใหม่อีกนะคะตอนนี้ก็วุ่นวายคณะวุ่นวายมากๆเลยนะคะอย่าลืมมาจ้างเด้อคณะวุ่นวายนครศิลป์นะคะ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงหลานซอยหมู่นำนั่นแหละเออ มาเฮ็ดอันภัณฑคากาเฮ็ดอิหยังให้อันเขาเจ้ากินนะคะเออเพราะว่าหมู่ชวนมานอนนำนะ อ่า ชวนมานอนนำมื้ออื่นก็กลับแล้วจ้ะ นะคะมื้ออื่นก็กลับแล้ว นะคะ จั่งใดก็อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาหลายๆเด้อค่ะเด้อผิดพลาดประการใดตี๋มายก็ขอโทษขออภัยหมู่เจ้าไว้ณที่ตรงนี้ด้วยคุณนะพี่น้องเอ้ยมันงามอีหลีเด้อก็อยากให้เจ้ามาสัมผัส อากาศก็ดีนะคะอากาศดีแต่ว่ามื้อเช้านี้หมอกลงแรง อากาศดีเวอร์ นี่เห็นไหมกินบรรยากาศไปตื่นขึ้นมานี่ ชมนกชมไม้ชมวิว เออ อะไรมากมายนะทุกคนชีวิต เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นมามีลมหายใจหรือเปล่านะคะเออเฮ็ดอยากเฮ็ดหยังหมู่เจ้าเฮ็ดเลยค่ะอยากกินหยังหมู่เจ้ากินเลย นะคะ เออ เพราะว่าอิหยังเพราะว่ามันบ่มีอิหยังแน่นอนน่ะพี่น้อง นะคะอีหลีมันบ่มีอิหยังแน่นอน นะคะ นี่โอเคนะ โอเคนะจ๊ะ อ่าห้าโมงเดี๋ยวออกมาอีกรอบนึง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ประมาณหกโมงหกโมงแล้วพี่น้องอ๋อขอบอกภาษาไทยบ่ค่อยถ่องเลยจ้ะ ดอกไม้งามๆค่ะพี่น้องเอ้ย เดือนนี้เดือนอะไรเดือนโบบ่ฤดูใบไม้ผลินะ เดือนเฮิร์ตอันฤดูใบไม้ผลิเด้อพี่น้องเด้อ เย็นเลยเนี่ยมื้อเช้านี้หมอกแห้งหมอกหลายหลายพี่น้อง อันนี้อยู่บ้านหมู่จ้าอยู่ซุนดาเด้อซุนดาฮู้จักซุนดาบ่หมู่เจ้าว้ายสามสี่ห้าสองสามสองห้าสองห้าสามสี่ห้าทะเบียนรถนะจ๊ะอยู่อยู่แถวซุนดาจ้า มาบ้านมานอนบ้านหมู่จ้ะ มานอนบ้านหมู่เดินออกกำลังกายนิดนึงเพราะว่าอากาศดีพี่น้องเอ้ย อันเห็นอ่าส่วนส่วนเฮ็ดเสียนซ้อมน่ะมันวายเบิดแล้วจ้ะหมู่เจ้าก็เบิ่งสองสามคลิปมันก็พอแล้ว <laughs> ปีหน้าค่อยเบิ่งใหม่ อากาศดีแฮงอาทิตย์หน้าบ่มั่นใจเด้อพี่น้องว่าจะดีบ่ดีเด้อจ้ะบ่การันตีนะ แต่ว่าอากาศสิแบบหนาวๆนี่แหละ เพราะว่ามันเริ่มเริ่มหนาวแล้วนะคะพุ่นพี่น้องโอ้ยพุ่นจะเบิ่งอากาศดีหลายพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นขาวๆน่ะหมอกเมิกเด้อจ้ะนี่แหละสวยจ้ะสวยสวยทางนี้ก็สวยเห็นไหมบ้านนี่นะคะ อันนี้กระทาเรือเลยค่ะนั่นนั่นเขาเลี้ยงปลาแซลมอนเด้อขึ้นไปเทิงนั่นก็บ้านบ้านบ้านเพื่อนสาวจ้ะบ้านเพื่อนสาวข้อยเองอันโทรศัพท์ตกนี่กับพุ่นละพี่น้องบัดนี้ <laughs> เซกูดบายมันเลยนะบัดหน้านะคะเอ้าเสียงเสียงรถตินางนี่ค่ะบรรยากาศก็โอเคนะคะ เมืองไทยเป็นจั่งใดน้อร้อนบ่พี่น้องหรือว่าโอ้น้ำท่วมก็อ่าอยู่เชียงเชียงใหม่เนาะน้ำท่วมบ่รู้ว่า Love you Love you นี่เป็นจั่งใดน้อค่ะคิดฮอดเพิ่นคือเก่าเด้อนะคะ เอฟ ซี ของตี๋มายเองนะคะบ่ได้ถามบ่ได้ไถ่เลาเลยนะคะ ฝากความอ่าห่วงใยนะคะ ไปทางจังหวัดเชียงใหม่กันทุกผู้ทุกคนขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ก็ขอให้หน่วยงานทุกทุกหน่วยงานนะคะ ช่วยเหลือให้ถึงอ่าถึงทุกผู้ทุกคนเร็วๆเด้อค่ะ พี่น้องเด้อไปทางไหนนางทางนี้บ่อันหมู่เป็นใบ้ครับ สี่เอาแบบนี่นะคะ ประมาณนี้ อากาศดี อ๋อ ก็เป็นห่วงหมู่เจ้าคือเก่าคือจั่งหมู่เจ้าเป็นห่วงข้อยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนะคะจั่งใดก็ขอให้พี่น้องชาวไทยซุผู้ซุคนนะคะ ปลอดภัยแล้วก็ขอให้หน่วยงานนะคะ ทุกหน่วยงานนะ ไปถึงทุกหลังคาเรือนเลยค่ะนะคะ ตี๋มายก็ได้ บริจาคเด้พี่น้องในได้ร่วมทำบุญนะคะ อ่า ถึงมันจะเป็นเงินบ่หลายแต่ว่าตี๋มายก็ทุกๆอ่าทุกคนในนอร์เวย์นี่ล่ะค่ะ ตี๋มายก็บริจาคเพิ่นไปเพิ่นก็โอนให้ปุ๋มปนัดดาเมื่อวานนี้นะคะเขาก็ลงให้เราดูอยู่ว่ายอดเท่าไหร่เนาะตี๋มายก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนากับตี๋มายด้วยนะคะ อ่า ตี๋มายก็ได้ทำไปแล้วนะคะ ช่วยเหลือพี่น้อง นะคะ ที่ประสบภัยน้ำท่วมกันนะคะ นี่นะคะ อ้าว โอ้หมู่ตี๋มายบ่ค่ะหมู่ตี๋มายเพิ่นเป็นใบ้ตอนนี้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่เว้าค่ะเพิ่นขี้อาย เพิ่นบ่ค่อยเว้าโลกส่วนตัวสูงค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะก็บ่มีอิหยังหลายก็อากาศดีก็เลยสิย่างมาถ่ายคลิปนะคะ อีก อีกอีกเมืองหนึ่งนะคะ เป็นเมืองเล็กๆ ขี่รถมาก็ประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะไม่มันไม่ไกลมากนะ มอเตอร์ไซค์ก็ มอเตอร์ไซค์สี่สิบห้านาที แต่ถ้าเป็นรถยนต์นี่ก็ประมาณยี่สิบห้านาทีเพราะนางขับรถเร็ว อันนี้ก็ บ้านพี่สำลีนะคะ ตอนนี้แกไปเมืองไทย แกกลับไทยอยู่ค่ะ นะคะ โอเคเนาะทุกคน ตี๋มายก็บ่มีหยังก็ฝากคลิปเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋มายโนเวในเด้อค่ะเด้อนะคะ ผิดพลาดประการใดตี๋มายก็ขอโทษขออภัยณที่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเอามาเบิ่งตรงนี้พี่น้องมันงามแฮงนะคะ นะ เจ้าเบิ่งอันนี้ก็เป็นท่าเรืออีกหม่องหนึงนะคะนี่ ตี๋มายก็ แถวซุนดานะคะ มีใครรู้จักไหมซุนดา นะ โอเคนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ตี๋มายก็ขอลาหมู่เจ้าไปก่อนเจอกันเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายค่ะ